สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ มาโน่รับอินโดแข็งแกร่งแต่มั่นใจทีมชาติไทยเอาชนะได้ในรอบรองซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พรุ่งนี้นะครับ มาโน่ โพลกิ้งนะครับกุนซือทีมชาติไทยยอมรับอินโดเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่เชื่อว่าจะเอาชนะได้ในเกมรอบรองฟุตบอลชายซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันพรุ่งนี้ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ โรงแรมนำควง ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม จัดงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลชายรอบรองชนะเลิศ คู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย มาโน่ โพลกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทย แสดงความเชื่อมั่นว่าทีมมีศักยภาพดีพอเอาชนะอินโดนีเซีย เพื่อผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ได้ ก่อนมีคิวดวลกันในรอบตัดเชือกวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช้างศึกซีเกมเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยการพ่ายมาเลเซีย หนึ่งประตูต่อสองในเกมแรก จากนั้นมาโน่ โพลกิ้งพาทีมเก็บชัยชนะ สาม เกมรวดแบบไม่เสียประตู ไล่ตั้งแต่เอาชนะสิงคโปร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ ชนะกัมพูชา ห้า ประตูต่อศูนย์ และปิดท้ายด้วยการเฉือนชนะสปป.ลาว หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เก็บ เก้า คะแนน จบอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม บี ผ่านเข้าไปดวลกับอินโดนีเซีย รองแชมป์กลุ่ม เอ ในรอบตัดเชือก พวกเรามาถึงรอบรองชนะเลิศไม่ได้สนใจว่าจะเจอกับทีมใด เพราะสี่ทีมที่เหลืออยู่เป็นทีมที่ดี มันสำคัญตรงที่เราจบอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม ทำให้ไม่ต้องเดินทางไกล ไปแข่งขันอีกเมือง สนามแห่งนี้พวกเราลงเล่นในรอบแรกมาแล้วสี่นัด มันสำคัญที่เรายังได้อยู่ที่นี่เพื่อลงเล่นในรอบรองชนะเลิศ ผู้เล่นของเราเล่นได้ดี ส่วนสถิติทีมชาติไทยทำได้ดีกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ มันไม่ได้สำคัญ ผมเชื่อว่าอินโดนีเซียเป็นทีมที่มีอนาคตที่ดี ผู้เล่นมีความแข็งแกร่ง และหลายคนเคยเล่นให้ทีมชุดใหญ่ด้วย และทำผลงานได้ดี พวกเขามีความเข้าใจเกม และมีทีมเวิร์กที่ดี ดังนั้นมันจะเป็นเกมที่ยากของเราแน่นอน หวังว่าพวกเราจะเล่นได้ดีเหมือนในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนข่าวต่อมานะครับ มาดามแป้งหายเจ็บ พร้อมอยู่เคียงข้างนักเตะ และขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคน หลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับ เกิดอุบัติเหตุในห้องพักนักกีฬานะครับ ไปโดนศอกของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูกระแทกเข้าที่จมูกนะครับ ก่อนการแข่งขันแมตช์ไทยกับลาว เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยตลอดช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ หลังจบการแข่งขัน มาดามแป้งมีอาการปวดมากขึ้น โดยทีมงานมาดามแป้งรายงานว่าช่วงเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มาดามแป้งได้เข้ารับการ ซี ที สแกน ที่โรงพยาบาลบิชนอกเมืองนำดิน ผลออกแล้วไม่พบอาการแตกร้าวของกระดูก และไม่พบเลือดออกในโพรงจมูก มีอาการช้ำบริเวณผิวด้านนอก และกล้ามเนื้อบริเวณจมูก พร้อมกันนี้มาดามแป้งได้ขอขอบคุณ นายแพทย์พรเทพม้ามณี นายแพทย์ไพศาล จันพิทักษ์ โรงพยาบาลกรุงเทพ ที่ให้คำปรึกษา และขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย คุณนิกรเดช พางกูล ที่ส่งความห่วงใยมาตลอด ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน และแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ พร้อมกับโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แป้งนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้ว และพร้อมที่อยู่เคียงข้างทีมชาติไทยต่อไปนะคะ ขอพลังใจพลังเชียร์จากทุกท่านในรอบรองชนะเลิศ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ กราบจากใจสี่เหลี่ยมฟุตบอลทีมชาติไทย สี่เหลี่ยมมาดามแป้ง ส่วนข่าวต่อมานะครับ สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ เวลกันตะ เซนได คว้าตัว เอ็ม เอฟ ไทย อย่างปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ สื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นฟุตบอล ทริป รายงาน สอง ทีมชั้นนำในศึก เจ สอง จ่อคว้าแนวรุกทีมชาติไทย อย่างปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ ทางญี่ปุ่นระบุว่าดาวเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ วัย ยี่สิบแปด ปี ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ จากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด กำลังได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำในเจลีกสอง เข้าร่วมการแข่งขันในช่วงเลกสองนี้ ซึ่งสองทีมดังกล่าวที่กำลังเดินหน้าคว้าตัวแนวรุกไทยรายนี้ประกอบไปด้วย เวลเกาตะเซนได และวิวาเลน นากาซากิ สองทีมที่ผ่านลีกสูงสุดของญี่ปุ่นมาแล้ว โดยเวลกาตะเซนได และวิวาเลน นากาซากิ เป็นต้นสังกัดเก่าของมาโกโตะเทกุระโมริ ที่ปัจจุบันรับงานหัวหน้าโค้ชที่ประเทศไทย โดยปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งในฟุตบอลลีกของไทย ฟุตบอลถ้วย รวมถึงในระดับเอเชีย กับต้นสังกัด บี จี ปทุม และในนามทีมชาติไทยเขามีส่วนสำคัญช่วยทัพช้างศึกคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ ครั้งแรกในรอบ หก ปี และเป็นแชมป์ถ้วยแรกของเขาในนามทีมชาติ สำหรับผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ลงสนามในลีก ยี่สิบสาม แมตช์ ทำไป สาม ประตู สาม แอสซิสต์ ส่วนข่าวสุดท้ายเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทย มาโน่ โพกิ้งส่งด่วนอินโดนีเซีย มาโน่ โพกิ้งนะครับ เตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลชายซีเกม พบกับทีมชาติอินโดนีเซียวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สนามเทียนตวงสเตเดียม เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย มีรายงานล่าสุดมาโน่ โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทย จะเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งลงสนามดวลกับอินโดนีเซีย ทีมของชินแตยังเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยคาดว่ามาโน่ โพกิ้งส่งดวลอินโดนีเซีย ไปเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์เป็นกัปตันทีม กองหลังนาคินวิเศษชาติ โจนาธานเข็มดี ชนะพัฒน์บัวพันธ์ อิรฟานดอเลาะ กองกลางรับวิรเทพป้อมพันธ์ ชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัช กลางรุก เบนจามินเดวิส วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ เอกนิษฐ์ปัญญา และกองหน้าครับ แพทริกกุสตัฟสัน